ครับผมวันนี้ก็จะมาชมครับการใส่ฮอร์นแต่งมีตู้เก่าเราต้องโมใส่ฮอร์นแต่งให้ลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าลดต้นทุนลงครับผมเพราะถ้าบางคนครับก็มีตู้เก่ามาแล้วครับผมครับตู้เก่าเป็นตู้หลังอีกต่างหากถ้าตู้หน้าเราแค่ใส่บล็อกหน้างั้นก็สามารถใช้แล้ว แต่ตู้หลังครับลูกค้าอยากเพิ่มฮอร์นแต่งไปทำยังไง เราไปชมครับผมตู้หลังครับเป็นโจทย์ที่ยากครับว่าพื้นที่มันน้อยแล้วก็ตู้หมุนด้วยครับมันจะบีบความสูงลงทุกอย่างครับผมสำหรับตู้หลังครับมาชมกันว่า เรามีแนวทางแก้ปัญหายังไง ถึงจะได้ตู้แต่งออกมาแบบสมบูรณ์ครับผมนี่ครับการแต่งของเราครับเราก็จะถอดนี่ครับจากตอนแรกอยู่ในโครงนี้ครับเราก็ถอดปากออกมาครับนี่ครับเป็นไอเดียครับสำหรับใครที่อยากใส่ตู้แต่งในตู้ครับสามารถทำแบบเราได้เลยครับเป็นหนึ่งไอเดียครับตู้หลังครับสำคัญมากเนี่ยตัวนี้เราก็ใส่ฮอร์นแต่ง2ครับผมครับสำหรับตัวนี้แล้วข้างหลังก็ทำยังไงครับผมครับนี่ข้างหลังก็ทำยังไง เราก็มีการโมปิดห้องใหม่ครับผมเนี่ยปิดห้องลำโพงใหม่ครับผมเพื่อไม่ให้เสียงเล็ดลอดออกมาครับผมครับตรงนี้เราก็จะเปิดโล่งครับเพื่อจะขันตูดฮอร์นครับผมสำหรับจุดนี้ครับอันนี้เป็นหนึ่งสูตรที่เราแต่งขึ้นมาครับขั้นตอนการทำก็ยากพอสมควรครับเพราะว่ามันกระทบหลายอย่างไม่ว่าเป็นทางด้านข้างหลังอาจจะติดฝาลำโพงอาจจะได้มีการเกียร์ออกนิดหน่อยแปลงออกนิดหน่อยครับผมชุดนี้ก็ศิลปินอีสานครับตัวนี้ครับผมครับแหลมเท่าเดิมครับได้เป็นแหลมเล็ก mid high เท่าเดิม เพิ่มแค่ชุดฮอร์นเข้าไปครับผมครับผมบอกเลยว่าเพิ่ม2ตัวนี้ พลังเสียงมหาศาลมาแน่นอนสำหรับฮอร์นแต่งของเราสำหรับคันนี้ครับผมเห็นไหมครับผมถ้าตู้หลังไม่มีที่วางเราต้องจำเป็นต้องทำอย่างนี้ครับแต่ถ้าตู้หน้าที่เราออกแบบใหม่ล่าสุดเห็นไหมครับตู้หน้าตู้หลังที่เราออกแบบใหม่ล่าสุด มันจะอยู่ในตู้ทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับฮอร์นแต่งของเราครับอย่างนี้เป็นตู้หน้าเห็นไหมครับจะมีฮอร์นทั้งหมด4ตัวสำหรับฮอร์นแต่งข้างหน้าของเราครับผมครับด้านหน้าแล้วก็จะมีการใส่แหลมเท่าเดิมครับสำหรับข้างหน้า ทีนี้สำหรับใครที่มีเสียงกลางอยู่แล้วอยากเพิ่มฮอร์นแต่งเห็นไหมครับก็จะทำคานเหมือนรถแห่ภูสิทธิ์ครับคันนี้ภูสิทธิ์ ใส่เท่าไหร่รู้ไหมครับใส่ฮอร์น6ปากข้างหน้าครับโอ้โหผมบอกเลยว่าหูดับแน่นอนเพราะว่าฮอร์นตัวนี้เป็นตัวพิเศษเราดีไซน์ปากมาพิเศษครับเพื่อการเสียง mid low ของมันได้มากที่สุดครับผมครับทำปากเป็นเหลี่ยม mid low โทน snare โทนความหนาจะมาบทจะไม่เหมือนฮอร์นเหมือนสมัยก่อนสำหรับตัวนี้ที่เราออกแบบมาครับผมครับก็จะประมาณนี้สำหรับฮอร์นแต่งของเราครับผมครับหลายคนถามว่าใส่ฮอร์นเพื่ออะไรครับผมบอกเลยว่ามีฮอร์นเข้าไปลำโพงของเราจากที่ทำงาน 100% ทุกงาน 100% เสี่ยงต่อขาด 100% ทีนี้พอเรามีฮอร์นแต่งปุ๊บลำโพงเราลดการทำงานมาแค่ 30-40% แล้วนะครับเพราะว่าเรามีฮอร์นเป็นตัวส่งมาไปครับถามว่าใส่แต่ลำโพงเสียงดีไหมเสียงดีครับมันระยะประมาณ50 เมตร 60 เมตรประมาณนี้ครับเลยนั้นไปเสียงก็จะบางแล้วแต่ฮอร์นเราสามารถวิ่งได้ไกลกว่านั้นครับเป็น100 เมตร200 เมตรก็สามารถจุคนฟังได้อยู่เพราะว่า1การแห่ครับบางทีนาคอยู่ประมาณ100 เมตรนะครับผมการแห่หรือนาคหลายองค์บางงานนาค10 องค์ อุ่น200 เมตรก็ว่าได้นาคสำหรับบางบ้านที่เราไปเจองานจริงมาครับเราก็เลยมีฮอร์นแต่งเพื่อพัฒนาความชัดของเสียงความคมของเสียงให้ได้ดีมากขึ้นและมีความไกลมากขึ้นครับให้ตอบโจทย์สำหรับคนที่เต้นหน้ารถหลังรถเต้นไกลเต้นใกล้สามารถชมมิติเสียงรถแห่ได้เต็มที่ครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับฮอร์นแต่งเอกซาวด์ผมคุณครับผม